โรงเรียนบ้านนาล้อมกุดตะกล้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในรอบหนึ่งปี ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายสุรศักดิ์ พรหมเกต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาล้อมกุดตะกล้า วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สี่ เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านคำเตย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำเตย จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาล้อมกุดตะกล้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง จนถึงปัจจุบัน ข้อมูลและประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาล้อมกุดตะกล้า ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม มีเขตบริการคือ บ้านนาล้อมหมู่ที่สอง หมู่ที่สิบ และบ้านกุดตะกล้าหมู่ที่หก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด คน ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนาล้อมกุดตะกล้า มีครูประจำการ หก คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รายงานภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ระหว่างการติดตามหลังการอบรมผู้อำนวยการสถานศึกษา และสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัดทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย โรงเรียนบ้านนาล้อมกุดตะกล้า ตระหนักถึงความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โดยได้ประชุมให้ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ สนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อการสอน และสร้างนวัตกรรม วางแผน นิเทศ และติดตาม โดยจัดกิจกรรมเยี่ยมห้องเรียน ส่งผลให้การสอบ อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ผลสอบ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มเครือข่ายลำน้ำทวย อันดับสองของเขตพื้นที่ อันดับหกของจังหวัดนครพนม ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส ประเภทหญิงเดี่ยว หญิงคู่ ชายคู่ ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเปตองประเภทหญิงคู่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาเปตองชายคู่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งกีฬาตะกร้อหญิง ในกีฬานักเรียนเครือข่ายลำน้ำทวย และชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสหญิง ประเภทหญิงเดี่ยวและหญิงคู่ ในกีฬานักเรียนอำเภอโพนสวรรค์ ตัวชี้วัดที่สาม โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาการจากผลการสอบวัดระดับชาติ ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก มีการจัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และมีการพัฒนาครูและนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยโรงเรียนได้มีการระดมทรัพยากรทางการศึกษาจากภาคีเครือข่าย และภาคประชาสังคม เช่น อุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษา อาหาร จากทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน ตัวชี้วัดที่ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ได้มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ผ่านการอบรมเชิงวิชาการและปฏิบัติการ และการศึกษาดูงานนอกสถานที่ ตัวชี้วัดที่หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โดยเป็นต้นแบบที่ดีในการปฏิบัติงานตามระเบียบทางราชการกำหนด มีการส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติตนตามระเบียบการบริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ และเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ตัวชี้วัดที่เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษา กับผู้ปกครองและชุมชน โดยโรงเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนอยู่เสมอ เช่น การเข้าร่วมบุญประเพณีของหมู่บ้าน การเดินรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก การเดินรณรงค์เลือกตั้ง เป็นต้น ตัวชี้วัดที่แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โดยทางโรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และการทำแผนการรับนักเรียนที่ใช้ข้อมูลจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีบัวบานบ้านนาล้อม ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โครงการเตรียมความพร้อมนักเรียนในการศึกษาต่อ การฝึกงานหรือการทำงาน โดยทางโรงเรียนมีการฝึกทักษะด้านต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียน และสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีแผนงาน โครงการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เช่น โครงการอ่านออกเขียนได้ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้เห็นประจักษ์แล้วว่า ท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์ พรหมเกต เป็นผู้ที่มีความทุ่มเท ตั้งใจ จริงใจ ในการพัฒนาโรงเรียนบ้านนาล้อมกุดตะกล้า ให้มีความเจริญก้าวหน้า ตามกรอบมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนให้มีคุณภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาอาคารสถานที่ ให้มีความสวยงาม สะอาด น่าอยู่ และมีการร่วมมือกับชุมชน เพื่อเป็นการพัฒนาโรงเรียนอย่างยั่งยืน